ในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรม และได้ทำรายงานกันไปแล้ว สัปดาห์นี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมการศึกษากันนะคะ โดยนวัตกรรมการศึกษาหมายถึงแนวคิดวิธีการเทคนิคสื่อหรือเครื่องมือใหม่ๆที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษาเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ การสร้างแรงจูงใจในการเรียนและการตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนในยุคปัจจุบัน งานวันนี้คุณครูจะให้ทุกคนศึกษา ค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับความสำคัญของนวัตกรรมการศึกษาพร้อมยกตัวอย่างแล้วมานำเสนอหน้าห้องเรียนนะคะ ใครพร้อมแล้วมานำเสนอได้เลยค่ะ
ผมพร้อมแล้วครับ ความสำคัญของนวัตกรรมการศึกษา 1. พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็น เช่นการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการใช้เทคโนโลยี 2. ปรับปรุงรูปแบบการเรียนการสอนให้หลากหลาย น่าสนใจ และมีประสิทธิผลมากขึ้น 3. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้วยการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ใหม่ๆ ที่ยืดหยุ่นและเป็นมิตรกับผู้เรียน 4. สนับสนุนครูให้มีเครื่องมือและแนวทางในการพัฒนาตนเองและนักเรียนได้ดีขึ้น ตัวอย่างของนวัตกรรมการศึกษา 1. การใช้ AI หรือแอปพลิเคชันการเรียนรู้ เช่น Duolingo Google Classroom 2. การจัดการเรียนรู้แบบ Flip Classroom กลับด้านการเรียนรู้ 3. การเรียนรู้ผ่านเกม Gamification เพื่อสร้างแรงจูงใจ 4. การสอนแบบ Active Learning เช่น การเรียนรู้โดยใช้โครงงาน Project Based Learning 5. การใช้ AR เพื่อจำลองสถานการณ์ในบทเรียน เช่น วิทยาศาสตร์หรือประวัติศาสตร์
ถูกต้องค่ะ หรือกล่าวง่ายๆ คือ การพัฒนาและใช้สิ่งใหม่ๆ ในวงการศึกษาเพื่อให้การเรียนรู้ดีขึ้น มีคุณภาพและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยี นั่นเองค่ะ